สวัสดีค่ะทุกคนเข้าสู่ SAMSAM THAILAND ของเรานะคะขอบคุณมากทุกคนที่ติดตามช่องของเรามาตลอดค่ะแล้วก็วันนี้นะคะเราก็ นำสูตรดีๆมาฝากทุกท่านนะคะแล้วก็ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจให้แก่พวกเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ สามเครื่องดื่มช่วยฟื้นฟูไตสองทางใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะตามที่ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าไตของคุณต้องทำงานหนักเป็นเวลาหนึ่งวันเสมอดังนั้นนะคะทุกครั้งที่คุณพบว่าร่างกายของคุณเหนื่อยล้าแล้วก็ขาดสารขจัดเข้มข้นคุณควรพิจารณาการทำให้ไตบริสุทธิ์ด้วยสามเครื่องดื่มมหัศจรรย์ด้านล่างนี้นะคะคุณรู้หรือไม่ว่าไตไม่เพียงแต่ผลิตฮอร์โมนกรองน้ำแล้วก็เกลือส่วนเกินเท่านั้นนะคะแต่ยังทำความสะอาดเลือดควบคุมสารพิษที่เข้าสู่ร่างกายผ่านการกินอากาศหายใจแล้วก็น้ำนะคะ ตับแล้วก็ไตเป็นของคู่กันที่ทำงานเคียงข้างกันเพื่อช่วยให้คุณมีผิวพรรณแล้วก็รูปร่างในอุดมคติ อย่างไรก็ตามนะคะด้วยปริมาณสารพิษที่เราเผชิญอยู่ในระดับสูงมากในทุกๆวันบางครั้งคุณต้องใส่ใจกับการทำความสะอาดไตมากขึ้นเพื่อพักไตของคุณนะคะซึ่งจะช่วยร่างกายมีสุขภาพที่ดีในแต่ละปีคุณควรทำความสะอาดไตหนึ่งครั้งสัญญาณที่คุณต้องใช้ในการทำความสะอาดไตคุณเหนื่อยมากกว่าปกติคุณมีอาการปวดไตหลังจากรับประทานอาหารบางชนิดเช่นอาหารแปรรูปปัญหาเกี่ยวกับผิวหนังเช่นกากสิวแล้วก็ขี้เรื้อนคุณมีความไม่สมดุลของฮอร์โมนหรือก็รู้สึกหดหู่หรือก็หดหู่คุณเคยเป็นนิ่วในไตคุณมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นแล้วก็ท้องอืดกระเพาะปัสสาวะของคุณมีปัญหาหรือก็ติดเชื้อทางเดินปัสสาวะเครื่องดื่มช่วยพอกไตน้ำดีทรูทดีทรูทเป็นอาหารที่ช่วยล้างพิษในตับแล้วก็ถุงน้ำดีช่วยให้ไตกับสารพิษออกจากร่างกายนะคะ อาหารเหล่านี้จะช่วยปกป้องร่างกายจากการติดเชื้อแล้วก็โรคเชื้อราการผสมหัวปีลงในน้ำผลไม้เพื่อดื่มช่วยให้คุณดูดซึมสารอาหารได้มากกว่าการกินทั้งเม็ดผักหากมีคุณนิ่วในไตให้ดื่มน้ำดีทรูทเพื่อละลายแล้วก็จำกัดได้ง่ายนะคะ วัสดุหัวบีหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมขึ้นชัยหนึ่งก้านกะหล่ำปีม่วงเก้าสิบกรัมวิธีทำนะคะล้างส่วนผสมนี้จากนั้นทุกใช้ทุกอย่างในเครื่องปั่นแล้วก็เพลิดเพลินน้ำแตงโมในแตงโม มีสัดส่วนประมาณ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ จะช่วยให้คุณก่อไตแล้วก็ ขนาดเล็กแตงโมอุดมไปด้วยโพแทสเซียมที่เป็น ธาตุที่ช่วยละลายนิ่วในไตนะคะ วัสดุแตงโม สามร้อย กรัม มะนาวปอกเปลือกหนึ่งลูกวิธีทำนะคะ ใส่ส่วนผสมลงในเครื่องปั่นให้เท่าเท่ากัน คุณสามารถให้น้ำแข็งแล้วก็เพลิดเพลิน แตงโมแล้วก็น้ำมะนาว แตงโมแล้วก็น้ำมะนาว น้ำแครอท แล้วก็แตงกวา superfood ดูโอนี้เพื่อการจะช่วยจำกัดกรดยูริกส่วนเกินออกจากไตนะคะ นอกจากนี้สารอาหารที่อุดมสมบูรณ์ในแครอทแล้วแตงกวายังช่วยในการชำระล้างสารพิษเพื่อ และสารอาหารที่จำเป็นไตจะกรองเลือดดังนั้น หากไตของคุณทำงานได้ไม่ดีคุณอาจจะมีปัญหาผิวหนังเส้นกากแล้วก็สิวได้นะคะ ดังนั้นการดื่มส่วนผสมนี้จะช่วยกรองเลือดทำให้คุณมีผิวขาวเนียนกระจ่างใสนะคะ วัสดุแครอทสองหัวแตงกวาขนาดใหญ่หนึ่งลูกวิธีทำนะคะ ใส่เครื่องปั่นแล้วก็เพลิดเพลินหมายเหตุ สูตรเหล่านี้อาจไม่เหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานหรือโรคน้ำตาลในเลือดค่ะ โอเคนะคะ สูตรที่เราแนะนำมานี้ก็เป็นสูตรดีกับสุขภาพของเรานะคะ คุณก็ ดูไว้นะคะ แล้วก็ถ้าคุณรู้ว่าวิดีโอนี้ดี คุณก็อย่าลืมแชร์เพื่อนๆหรือคนที่คุณรักและห่วงใยได้ดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ